คือถ้าท่านไม่ไปเทศที่นั่นเนี่ยสังคมก็จะไม่ตั้งคำถามกับพระ
ครับ
ว่าแค่ไหน ควรแค่ไหนไม่ควร
ครับ
สำหรับพระสงฆ์กับการเมืองไทยนะ พอทีนี้พอท่านไปเทศขึ้นมาปุ๊บพอเราตั้งคำถามปุ๊บเราได้ปัญญากลับมาทันที
ครับ
ว่าหนึ่งเนี่ยพระเนี่ยเวลาจะไปพูด ในพรรคการเมืองหรือในบรรยากาศทางการเมืองควรพูดแค่ไหน ควรพูดเรื่องอะไร
ครับ
และสองบทบาทที่แท้จริงของพระเนี่ย ควรจะมีขนาดไหนยังไงในสภาพที่สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ครับ
เห็นไหมทีนี้พอท่านไปพูดขึ้นมาสังคมตั้งคำถามปุ๊บเราก็ตอบได้ทันทีว่าพระพูดเรื่องการเมืองไม่ได้แต่พระพูดเรื่องธรรมะที่เกี่ยวกับการเมืองได้
ครับ
และสองพระไปพูดเชียร์คนเป็นบุคคลไม่ได้หรอก
ครับ
นะ เพราะพระจะต้องให้ความเห็นที่เป็นกลางและคำว่าเป็นกลางในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่เข้าฝั่งโน้นไม่เข้าฝั่งนี้แต่เป็นกลางในที่นี้ก็หมายความว่าท่านต้องพูดเรื่องความเท่านั้น
ครับ
นะไม่วกไปให้คุณให้โทษกับคนใดๆทั้งสิ้น และสามสิ่งที่เราเห็นว่ามันขาดชัดเจนคือการที่มีความรู้ไม่เท่าทัน
ครับ
ทั้งในการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในการที่จะไปเปิดหูเปิดตานักการเมือง สองอย่างนี้สำคัญมากคือพอเราไม่มีความรู้เท่าทันสังคมอย่างที่อาจารย์พูดว่าไม่มีความรู้ในเชิงเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์อะไรต่างๆแล้วไปพูดปุ๊บเนี่ย ก็มีปัญหามากนะเพราะว่า
ครับ
มีสิทธิ์ที่คำพูดของพระนั้นจะถูกนำไปตีความ
ครับ
ไปรองรับไปอ้างอิงเอาไปเสี้ยมฝ่ายโน้นเสี้ยมฝ่ายนี้ซึ่งตอนนี้เรากำลังมีอยู่
ใช่ครับ
เนี่ยพอเรามีความรู้ที่ไม่เพียงพอเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่โตมากซึ่งกรณีอย่างนี้เราคิดว่าเป็นผลดีกับคณะสงฆ์
ครับ
คณะสงฆ์หรือรัฐบาลเองจะได้ย้อนมามองว่าในศาสนาบุคคลเท่าที่เรามีอยู่นี่นะ ถ้ายังปล่อยให้การศึกษาของพระเป็นกันอยู่อย่างนี้ไม่พอ
ครับ
ที่จะรับมือกับปัญหาของสถาบันสงฆ์เองไม่พอที่จะออกไปเป็นผู้นำชาวโลกในด้านจิตวิญญาณหรือทางด้านปัญญาเอง และประเด็นที่สำคัญในประเด็นหนึ่งซึ่งเราไม่ควรจะมองข้ามก็คือถึงแม้พระจะมีหน้าที่โดยตรงหรือไม่โดยตรงกับการเมืองก็ตามแต่ถึงที่สุดแล้ว พระหนีการเมืองไม่พ้น
ใช่
ถ้ามันเป็นอย่างนี้พระจะต้องทำยังไง ในทัศนะของอาตมาภาพคิดว่าพระเราเนี่ยจะต้องมีความรู้ หนึ่งเลยความรู้หลักๆเลยพระธรรมวินัยนี้ต้องแม่น
ครับ
ถ้าพระธรรมวินัยไม่แม่นต่อให้มีความรู้ทางโลกแม่นก็ไม่ได้นะ
ใช่ครับ
เพราะพระเนี่ยจะต้องรู้เรื่องของตัวเองให้ชัดเจนที่สุดความรู้คนที่มีความรู้ทางโลกเนี่ยสมมติพระที่พูดภาษาอังกฤษได้รู้เรื่องเศรษฐศาสตร์เป็นอย่างดีเลยแต่ไปถามธรรมะไม่รู้เรื่องเนี่ยอย่างนี้น่าตำหนิพระ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่เราไปถามธรรมะต้องรู้ทุกข้อแต่ไม่รู้เศรษฐศาสตร์ไม่เป็นไร
ครับ
เพราะอะไรเพราะนั่นพระเนี่ยต้องรู้ธรรมะนี้ชัดเจน
ครับ
เห็นไหม ดังนั้นในอนาคตอาตมาจึงคิดว่าอย่างนี้ว่าคณะสงฆ์เองจะต้องปรับปรุงพัฒนาการศึกษาของพระให้พระนั้นมีความรู้ในสองโลกอย่างชนิดที่เรียกกันว่าทันกัน
ครับ
ทางธรรมก็รู้ทางโลกก็รู้พร้อมๆกันนั้น พระไม่มีทางหนีการเมืองพ้นทำยังไงพระจะสามารถประคองตัวเองอยู่ท่ามกลางการเมือง อย่างชนิดที่ รู้เท่ารู้ทันแล้วก็ขึ้นไปนำเขา
ที่เรียกว่าโลกวิทูอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เจริญพรโลกวิทูรู้เท่ารู้ทันเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้ไม่ถูกดึงไปเป็นพวก
ครับ
และที่สำคัญไม่ใช่แค่นี้นะต้องขึ้นไปนำเขา ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วก็ความสงบคือจุดจบในตัวเองไม่ใช่ทุกวันนี้พอหลวงพ่อนั้นไปเทศปุ๊บก็มีคนพยายามพูดกันว่าพระต้องอยู่เงียบๆประโยคนี้อันตรายมาก แต่มาไม่อยากให้อยู่เงียบๆเพราะว่าการอยู่เงียบๆนั้นมันเป็นบันไดขั้นหนึ่งของชีวิตพระ เราสมถะเพื่อที่จะวิปัสสนาหมายความว่าสงบเพื่อที่จะได้ปัญญาและได้ปัญญาจบแล้วก็ไม่ใช่เพื่อที่จะนั่งอยู่เงียบๆนะเอาปัญญานั้นไปบำเพ็ญประโยชน์ต่อชาวโลก นี่คือ แนวหรืออุดมคติของคนเป็นพระคือต้องสุขสงบเย็นบำเพ็ญประโยชน์สุขหมายความว่าท่านต้องเป็นพระที่มีความสุข จึงจะไปดับทุกข์ได้ สงบก็หมายความว่ากายวาจาใจของท่านต้องสงบจากกิเลสเย็นก็หมายความว่าเมื่อเราไปคุยกับพระไปฟังพระเทศเรื่องที่เทศนั้นควรจะเป็นเรื่องที่ฟังแล้ว ดีจังเลยมีเหตุมีผลถูกต้องตามหลักการฟังแล้วเนี่ยไตร่ตรองมองเห็นตามได้ นี่คือเย็นและบำเพ็ญประโยชน์พระจะต้องบำเพ็ญประโยชน์ให้กับคน กลุ่มเป้าหมายในการทำงานของพระ ไม่ใช่ชนชั้นนั้นไม่ใช่ชนชั้นนี้ไม่ใช่พรรคนั้นพรรคนี้และไม่ใช่แค่คนไทยไม่ใช่แค่ชาวพุทธแต่หมาย ถึงโลกดังนั้นพระไม่มีทางเลย แล้วก็ทำงานเพื่อโลก
อาจารย์ มองเรื่องนี้ยังไง เนี่ยถ้าเราดู ในศาสนาอื่นแบบคริสตศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ตอนที่ชาวฟิลิปปินส์ มาโกสเนี่ย บาทหลวงใหญ่ก็คือคาร์ดินัลซินใช่ไหมครับ ส่วนในการที่จะให้กำลังใจ แนวทางให้กับ ถ้า ผมเชื่อว่า โซเวียตตอนที่ล่มสลายไปเนี่ยก็มีส่วนโดยที่
เจริญพร
ที่สองเนี่ยก็ได้ ยุโรปตะวันออก ความเห็นเนี่ยผมก็ว่าอันนั้น ซีก ว่าคริสตศาสนาเนี่ยก็ไม่ได้ ออกจาก ในการเมืองเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย ที่น่ายกย่อง
มาเสริมอาจารย์นิดหนึ่ง
ครับ
คือ อาจจะเป็นของคริสตศาสนา
ใช่ครับ
แต่ในทางพุทธของเราเนี่ยบทบาทอย่างนี้ถามว่ามีไหม คือมีนะ อย่างพระพุทธองค์ของเราเนี่ยตอนเกิด
ครับ
เห็นไหมพระองค์ไปถามว่านี่จะรบกันทำไม ยตราทัพนะ หน้ากันแล้ว เนี่ยสังเกตให้ดีนะว่าพระ ปัญหาทางการเมือง อุดพะ เป็นพระเรียกว่าจริงๆก็คือพระเจ้าลูกยาเธอของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นแหละ ยกกองทัพไปถล่มกรุงกบิลพัส ไปห้ามทัพ3 ครั้ง แต่ไม่ได้ห้าม ทัพก็ชะลอออกไปจนกระทั่งนั่นแหละกองทัพ มาระหว่างมาคตกับวชี มาคตก็คือ นาถจะยกไปถล่มแคว้นวชี เรียกว่าเป็นวัส ตอนนี้นะพระเจ้าอาชาติศัตรูมี พูดในลักษณะอย่างเงี้ยเพื่ออย่างเชิงท่าทีของพระพุทธองค์ว่าจะส่งว่ายังไง พระองค์ก็คุยกับ ที แล้วเนี่ยก็มีคนเอาไป พระพุทธเจ้าเนี่ยเข้า ชาววชีบอกให้
โอเค
แล้วราชการ ทำแกก็ไปคิดแผน ยุให้แตกสามัคคี
แตกสามัคคี
กลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างตีความว่าพระพุทธองค์เข้าข้างตัวเอง อาตมาก็เลยถามว่า เปล่า อันนี้ หมายว่าพระของเราเนี่ยไม่เล่นกัน ให้สตินักการเมืองได้ไหม ได้บทบาท พระพุทธเจ้าทำแล้วแล้วก็ทำให้ดูแล้วปรากฏว่าก็ห้ามทัพ
และที่ผมมองดูเนี่ย สงฆ์ ในงานในการที่จะชี้นำ อันได้พูดถึงว่า ไปสู่ลัทธิใดลัทธิหนึ่งหรือพรรคใด เมืองคน ผมก็ยังถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้พูดถึงคริสตศาสนานิดหนึ่งเนี่ยก็ใจว่าแบบศรีลังกาเนี่ย ในการที่จะชี้นำ